สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับติ๋มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๋มก็มี 3 เคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับการดื่มกาแฟมาฝากกันค่ะ วันนี้เคล็ดลับในการดื่มกาแฟนะคะ รู้ไหมคะว่าดื่มกาแฟยังไงให้ได้สุขภาพที่ดีนะคะ เพราะการดื่มกาแฟทุกวันนี้เขาเน้นดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพกันแล้วนะคะ เทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว ไปดูค่ะเคล็ดลับการดื่มกาแฟยังไงให้ได้สุขภาพที่ดี เทรนด์ที่ 1 ค่ะ หลีกเลี่ยงการใส่ครีมเทียมนะคะ เพราะครีมเทียมนะเกิดจากการเติมไฮโดรเจนเข้าไปทำให้ไขมันถูกเติมนะแปรรูปกลายไปเป็นไขมันทรานส์นะคะ และแนะนำว่าให้เติมครีมเทียมที่ได้จากสารสกัดจากธรรมชาติทดแทนนะคะ เช่นครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว ไม่เพียงแค่ว่าให้รสชาติที่หอมกลมกล่อมเหมือนครีมเทียมแล้ว ยังให้คุณประโยชน์ที่ดีกับร่างกายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล และที่สำคัญทำให้ผิวของเราดีขึ้นด้วยค่ะ เทรนด์ที่ 2 นะคะ หลีกเลี่ยงการใส่น้ำตาลในกาแฟ เพราะว่าการทานน้ำตาลบ่อยๆ จะทำให้เรากลายเป็นคนติดหวาน และที่สำคัญนะคะ การดื่มน้ำตาลหรือทานน้ำตาลบ่อยๆ จะทำให้เรานะคะ เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย เป็นคนที่อักเสบได้ง่าย และที่สำคัญทำให้เราแก่ขึ้นด้วยนะคะ วิธีคือแนะนำให้ทานสารที่ให้ความหวานจากสารสกัดธรรมชาติทดแทนนะคะ อย่างเช่นสารสกัดจากหญ้าหวานนะ ไม่เพียงแค่ทำให้แบบรสชาติกลมกล่อมและหวานแล้ว ในหญ้าหวานนะคะ ยังมีสารพฤกษาที่จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยที่สำคัญนะคะ คอเลสเตอรอลต่ำด้วยค่ะ เทรนด์ที่ 3 ค่ะ เลือกดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟส่วนผสมของสมุนไพร ติ๋มแนะนำเลยค่ะ มายคอฟฟี่ S นะคะ ไม่เพียงแก่สมุนไพรเขายังมีส่วนผสมของสมุนไพรทั้ง 11 ชนิดเลยทีเดียว และส่วนผสมต่างๆใน มายคอฟฟี่ S ยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาล ลดระดับไขมันด้วย ที่สำคัญนะคะ ยังช่วยให้ผิวพรรณเราดีขึ้นด้วย ที่สำคัญใน มายคอฟฟี่ S มีอินูลินที่เป็นไฟเบอร์ชั้นดีเลย ที่จะไปช่วยให้เราขับถ่ายคล่องขึ้น ขับถ่ายสะดวกขึ้น ทำให้ลำไส้ของเราสะอาด เมื่อลำไส้ของเราสะอาดแล้ว กระบวนการการดูดซึมในร่างกายของเราก็ดีขึ้นด้วย ส่งผลให้เรามีผิวพรรณที่ดีขึ้นด้วย และที่สำคัญช่วยให้เราหุ่นสลิมขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ที่สำคัญเลยนะ มายคอฟฟี่ S เบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานทานได้ คนที่เป็นความดันทานได้ และที่สำคัญแคลอรี่ต่ำมากๆ ดีต่อสุขภาพฝากด้วยค่ะ มายคอฟฟี่ S